เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์
ชัคกี้ทีวีซีรีส์สอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารข่าวความเคลื่อนไหวของซีรีส์ชัคกี้ซีซั่นสอง ที่กำลังจะฉายในปีนี้ โดยตัวอย่างแรกของซีรีส์นั้นก็ได้ถูกปล่อยมาเป็นที่เรียบร้อย แต่เนื้อหาของตัวอย่างก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเรามากมาย เราได้เห็นแค่ว่ามันเป็นภาพของเด็กๆแต่งตัวเป็นผีในคืนวันฮาโลวีน และมีฟักทองแกะเป็นใบหน้าเจ้าชัคกี้ โดยตอนจบของตัวอย่างก็ได้เปิดเผยวันที่ออกฉายของซีซั่นสองในตอนแรก นั่นก็คือวันที่ ห้า ตุลาคม นอกจากนั้นตัวซีรีส์ก็ยังได้เปิดเผยรายชื่อนักแสดง โดยได้นักแสดงสาวที่ชื่อลากแลนวัตสัน ที่จะมารับบทเป็นตัวละครเกลนหรือเกลนด้า ซึ่งเป็นลูกของชัคกี้และทิฟฟานี่ และยังได้ทีมนักแสดงใหม่อย่างเม็กทิลลี่ น้องสาวของเจนนิเฟอร์ทิลลี่ จีน่าเกอร์ชอน นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Face Off โจแพนโทเลโน นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Bad Boy และตัวละครที่ต่อจากภาคแรกอย่างเบรดดูริฟ ต้นฉบับผู้ให้เสียงภาคชัคกี้ และเจนนิเฟอร์ทิลลี่ ในบทบาททิฟฟานี่ ก็จะกลับมาในชัคกี้ซีซั่นสอง รวมไปถึงแซคคารีอาเธอร์ ในบทเจควิลเลอร์ บียอกวินอานาสัน ในบทเดวอนอีแวนส์ อาลีเวียอาลินลิน ในบทเล็กซี่ครอส ฟิโอนาดูริฟ ในบทนิก้าเพียส อเล็กซ์วินเซนต์ ในบทบาทแอนดี้บาร์คลีย์ และคริสตินเอลิส ในบทของคลายที่ได้โดนระเบิดและหายตัวไปในซีซั่นแรก และนักแสดงจากซีซั่นแรกอย่างเดวอนซาวาก็จะกลับมาในบทบาทที่ยังไม่ได้เปิดเผย นอกจากนั้นนะครับ น้องเจคอบบลีดอนวัยสิบขวบ ก็จะกลับมาเป็น stand-in ของชัคกี้อีกด้วย โดยความสำเร็จจากซีซั่นแรกนั้น คะแนนความน่าดูของ Rotten Tomatoes ได้ให้คะแนนไว้ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ก็ได้ให้คะแนนความน่าดูไว้ที่ เจ็ดจุดสาม เต็ม สิบ คราวนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปในซีซั่นสองแล้วว่าเหยื่อรายใหม่ของเจ้าชัคกี้จะเป็นใคร อะไรคือแผนชั่วร้ายที่มันวางแผนเอาไว้ในซีซั่นแรก และใครจะเป็นคนที่จะมาหยุดกองทัพตุ๊กตาชัคกี้ได้ ติดตามได้ในชัคกี้ทีวีซีรีส์ซีซั่นสองนี้ที่กำลังจะมาถึง เอาเป็นว่าถ้ามีข่าวสารอัปเดตที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ชัคกี้ ทีวีซีรีส์ซีซั่น สอง เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ ก็จะรีบนำเสนอให้แฟนๆ ชัคกี้ได้รับชมกันอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูซีซั่นแรก ก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้ใน Channel เอ็ม มุกฟาย ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ สวัสดีครับ ชัคกี้ ทีวีซีรีส์ สอง
เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์